หนึ่งประเทศสองระบบมันจบแล้ว สสฮ่องกงฝ่ายประชาธิปไตยได้ลาออกไปหมดสภา สื่อสำนักข่าว ซี เอ็น เอ็น ได้รายงานเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนสมาชิกสภานิติบัญญัติฮ่องกงฝ่ายสนับสนุนประชาธิปไตยได้แถลงการลาออกจากตำแหน่งตามที่ลั่นวาจาไว้ทั้งหมดหลังที่เพื่อนร่วมอุดมการณ์ทั้งสี่คนได้ถูกสั่งให้พ้นเป็นสมาชิกภาพด้วยอำนาจของคณะบริหารฮ่องกงที่จีนได้มอบให้ โดยกลุ่มสสประชาธิปไตยได้นัดยื่นจดหมายลาออกอย่างเป็นทางการพร้อมกันวันพฤหัสที่ สิบสอง พฤศจิกายนนี้ โดยมีความเคลื่อนไหวดราม่าดังกล่าวได้บ่งบอกชัดเจนว่าทางการจีนได้เข้ามามีอิทธิพลทางการเมืองอย่างเต็มที่ โดยมีมาตรการมอบอำนาจใหม่ให้รัฐบาลฮ่องกงจัดการกลุ่มตรงกันข้าม และได้ส่งสัญญาณว่าจะไม่มีฝ่ายค้านทางการเมืองอีก มตินี้ได้ผ่านความเห็นชอบจากสภาสูงสุดของฮ่องกง ได้เปิดทางให้ผู้บริหารฮ่องกงขับสส ให้ขับสส ให้พ้นจากตำแหน่งโดยไม่ต้องผ่านกระบวนการพิจารณาของศาล หากเห็นว่าสมาชิกดังกล่าวได้เคลื่อนไหวสนับสนุนการแยกเอกราชฮ่องกงจากจีนหรือดึงกองกำลังต่างชาติเข้ามาแทรกแซงกิจการภายใน รวมถึงไม่เคารพกฎหมายหลักพื้นฐานหรือ Basic Law ไปจนถึงผู้ไม่ภักดีต่อกฎระเบียบและเงื่อนไขของการรักษาดินแดน สำหรับสมาชิกสภานิติบัญญัติ สี่ คนที่ถูกขับให้พ้นสมาชิกภาพทันทีนั้น ได้แก่นายอันวินหยาง นายเดนิส กวัก นายกวักคากี และนายเคนเนตเหลียง หลังจากทั้งสี่ถูกห้ามลงรับสมัครเลือกตั้งสมาชิกสภา ซึ่งเดิมจะมีในปีนี้แต่ถูกได้เลื่อนออกไปด้วยข้ออ้างสถานการณ์โควิด สิบเก้า โดยเขากล่าวว่าเป็นเรื่องตลกสิ้นดีที่รัฐบาลคว่ำกฎหมาย Basic Law และการบริหารแบบหนึ่งประเทศสองระบบอย่างราบคาบ โดยนางแคลรี่หลัมได้หาทางทำให้สภานิติบัญญัติเป็นระบบพรรคการเมืองเดียวไปแล้ว และนายเดนิสกวักผู้พ้นจากสภาพสสได้บอกกล่าวเอาไว้ส่วนคลอเดียวโหมสมาชิกสภาฝ่ายประชาธิปไตยอีกคนได้กล่าวว่ารัฐต้องการตอกฝาโลงให้การต่อสู้เพื่อประชาประชาธิปไตยของฮ่องกง โดยก่อนหน้านี้รัฐบาลมีกฎหมายความมั่นคงเป็นอาวุธจัดการกับฝ่ายตรงข้ามทางการเมืองอยู่แล้วหลังจากที่ชาวฮ่องกงนับล้านได้ออกมาชุมนุมต่อต้านการเข้ามามีอิทธิพลของจีนตั้งแต่กลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กระทั่งมาถึงสถานการณ์ล่าสุดนี้ทำให้คนมองว่าที่สุดสภาฮ่องกงจะกลายเป็นตรายางอย่างสมบูรณ์เพราะว่าเหลือแต่สมาชิกที่